เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่ในแมป Anime Ranger X นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีทำ The World Over Heaven นะครับผมนะหรือ DIO Over Heaven นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นตัวระดับ Ranger นะครับผมนะ ผมได้เอ่อบัฟ ศูนย์จุดหนึ่ง มาด้วยนะครับผมนะก็วันนี้จะมาสอนทำแล้วก็รีวิวนะครับผมว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนและคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปหรือเปล่านะครับผมนะต้องขอบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมนั่งทำประมาณสักสองวันครึ่งได้นะครับผมนะโอ้โหทำถือว่าเป็นตัวที่ทำยากอยู่นะสำหรับแบบนี้นะครับผมนะก็มันใช้วัตถุดิบหลายอย่างด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครที่แบบไม่ได้ เอ เอฟ เค อย่างผมก็น่าจะโอ้โหปาไปประมาณสัก สี่ถึงห้า วันเลยนะครับผมนะสำหรับ DIO Over Heaven นะครับผมนะอันนี้ยังปั้นไม่ยังปั้นไม่สุดนะครับผมนะเพราะว่าอ่ามีเห็นไหมมี O บวกแค่อันเดียวเองมีที่เหลือเป็น S S S หมดเลย ก็อันดับแรกนะครับผมนะในการที่จะทำ The World Over Heaven เนี่ยเราต้องเอ้ย DIO Over Heaven เราต้องมี DIO ปกติก่อนนะครับผมนะซึ่ง DIO ปกติก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวระดับเอ่อ Legend นะครับผมนะแล้วก็พอได้อ่า DIO ระดับ Legend มาก็เอามา Evo นะครับผมนะซึ่งจะกลายเป็นตัวดับลุงทันทีนะครับผมนะแต่ซึ่งอ่าอันนี้ผมไม่มีผมไม่มีอันนี้ผมไม่มีอันนี้ผมสุ่มฮะผมสุ่มให้ดูเรื่องน่าจะได้อยู่แหละโอเคผมได้แล้วนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ครับนี่ต้องใช้หน้ากากแวมไพร์นะผมถึงจะกลายเป็น DIO The World นะครับผมนะก็ เพิ่มมาแค่ผ้าคลุมนะครับผมนะส่วนของในการทำก็ผมกดผิดผมกดผิดเอาใหม่เออถูกแล้วเออผิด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 เดี๋ยวผมสปาเอ้ยผิดอันนี้แกลืมเหมือนกันนะผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งอะอ๋อเนี่ยเนี่ยจำได้ละมันจะอยู่ตรงนี้นี่ตัวทำตัวทำก็คุยกับท่านผู้เฒ่าเต่านะครับผมนะซึ่งของเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้ครับของก็หาได้จากพวกด่านปกตินะครับผมนะหาได้ทั่วๆไปแล้วหาไม่ยากแล้วผมนะก็แนะนำอ่าถ้าทำจะทำ DIO Over Heaven ก็แนะนำอัพ DIO ปกติระดับ Legend ให้มันเป็น เอ เอส ก่อนนะครับผมนะถ้าแบบมาเล่นใหม่ๆอย่างผมผมไม่รู้เรื่องอะไรผมก็จะประมาณนี้เลยก็คือไม่ได้อัพอะไรเลย ก็ทีนี้ พอได้ DIO ระดับลุงมาก็ มาตรงนี้ครับผม อ่า ไปที่ Story ครับผม แล้วก็เดินมาตรงนี้ จะเห็น DIO อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เห็น DIO อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดคุยกับเขา ซึ่งผมได้ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะบอกแค่ quest ย่อยๆ เอ้ย quest มันเฉยๆนะครับผม ซึ่ง quest เนี่ยมันสามารถดูได้จากตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ อันนี้ผมรับของอันนี้ไป อันนี้ไม่เกี่ยวกัน อ่านี่ นี่ผมทำเสร็จแล้ว นี่คือ quest ทั้งหมดของ The World นะครับผมนะ ที่ผมทำเสร็จไปแล้วนั่นเอง มีทั้งหมดอยู่ประมาณห้า quest ครับผม มีทั้งหมดห้า quest นั่นเอง อ่า quest เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำเรียงกันได้อย่างเช่นหนึ่งต้องทำหนึ่งก่อนสองต้องทำสองก่อนไม่จำเป็นนะผมทำมั่วๆได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งอ่ะผมจะบอก quest นี้ก่อน quest นี้ อ่าต้องไปหาชิ้นส่วนของพระเจ้านะครับผมนะ ทั้งหมดนะครับผมทุกอัน ที่มันมี ก็ทุกอันที่มันมีนะผมนะผมเมื่อกี้เป็นอะไร ก็อ่ะอย่างหาง่ายๆก็นี่ ตั้งแต่ story หนึ่ง ถึง story นี้ จะหาได้หมดเลย เห็นไหมเนี่ยหาได้หมดหาได้หมดเห็นปะนี่หาได้หมดเลย ว่าหาได้หมดเลย ก็หาชิ้นส่วนมันไปกว่าจะเจอทั้งหมด ใช้เวลาไม่นานหรอกครับ เดียว ส่วนอ่ะ มันมีแค่มันมีไม่ถึงอ่ะ จะหาจากไหนได้อีก มาตรงนี้ครับ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งอะ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็นี่ครับหนึ่งใจ quest แรกเสร็จแล้ว quest นี้เสร็จแล้ว ไม่ผมดูนะอ่ามีเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คให้แน่ใจก่อนนะ ผมเช็คก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าครบครับครบครบครบ ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมนะครบเก้าชิ้นได้ quest แรก quest นี้ quest นี้ ถ้าจำไม่ผิด มันจะเอ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ จำไม่ได้เหมือนกัน อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบาย ง่ายๆแล้วกันก็คือ quest ที่แล้วก็คือหาชิ้นส่วนพระเจ้า เก้าชิ้นให้ครบ ครบแล้วเนี่ยมันจะมี quest ที่ไปอีโวโจนี่ ไปอีโว ฟันนี่แล้วก็อีโวไจโรนะครับผมนะ ซึ่ง ฟันนี่ก็คือตัวนี้นะครับผมนะหาได้จากอ่า raid ที่หัวใจเมื่อกี้เลย ก็อยู่ในด้านสุดท้ายนะครับนะนี่สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโจนี่กับไจโรสามารถหาได้อ่าในตู้ summon ปกติแล้วครับผมนะก็จะมีโอกาสออก นั่นเองนะครับนี่ นี่ นี่ แล้วของ เอ๊ะมันอ่าอะไรอีกนะผมลืมว่าอะไรวะ อ่ะก็คือแต่ละตัวเนี่ย ไอเช่นคุณอีโวฟันนี่คุณได้มาแล้วอีก quest หนึ่ง อีโวโจนี่ได้อีก quest หนึ่งอีโวไจโรได้อีก quest หนึ่งเท่ากับตอนนี้เราทำได้ประมาณสี่ quest แล้วครับเหลืออีกหนึ่ง quest หนึ่ง quest เนี่ยให้เราลง อะไรก็ได้ครับประตูอะไรก็ได้ครับเป็น tier สามครับ ลงประตูอะไรก็ได้เป็น tier สาม แล้วก็มารับมันได้เลยเอ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีเราต้องใช้เนี่ย เอ่อ DIO ปกติที่เป็นระดับลุงแล้ว มาลงประตู ตาสามด้วย ไม่งั้น quest ไม่ขึ้นนะครับมันต้องเอา DIO มาลงด้วยนั่นเองนะครับผมนะ หลังจากนั้นพอได้ของครบเราก็มานี่ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปคุยกับ DIO ซ้ำนะ มาตรงนี้ แล้วก็ อีโวได้ ใช้แค่สมุดแล้วก็ไอเหลืองๆมันไอเหลืองๆไอเหลืองๆผมนะไอเหลืองๆอยู่ไหนไอเหลืองๆไอเหลืองๆดูน่าจะไม่มีเดี๋ยวให้ดู นี่นี่ไอเหลืองๆอันนี้ครับใช้อันนี้ครับในการ อีโวมัน ประมาณสามร้อยห้าสิบ ก็ ค่อนข้างเดือดอยู่นะเพราะว่าถ้าแบบอ่ะ ไหนไหนจะไปทำดีโฟซีไหนจะไปทำ จูนี่ไหนจะไปทำไจโรเออก็ยากอยู่ มาเรามาดูถึงเรามาดูเรื่อง skill กันดีกว่า มาเอาใหม่ เหมือนมัน bug นะทุกคนมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะมา เอามาขั้นสามเลยทีเดียว <coughs> โอเคขั้นสามพี่แกก็จะประมาณ damage ประมาณแปดแสนอู้ ใช้ได้นะ C C นี่ skill ก็ยังเหมือนเดิม มาปลีอุ้ยเฮียที่มา เอาตัวมาต้านน้องเอาตัวมาต้าน ผมลืมเลยผมลืมเลยแต่ผมเอาตัวต้านก่อน ผมลืมสนิทเลย แค่นี้ตัวเดียวก็ไหว ไหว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  โอเค อู้ ล้านล้านล้านสอง แรงนะเว้ยเฮียแรงมากเลย แรงโคตรอ่ะ บอกเลยล้านล้านสองล้านสองแรงมาก ขอขอโทษสำหรับคำหยาบครับ ผมไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้โอ้แรงนะแรงแรงแรงมากเลยเลย อ่าฮะ เอาปล่อยลงไปเลย เอาไปตั้ง ล้านสองแรงมาก เดี๋ยวผมอัพรวดเดียวเลยให้มันแบบ ให้มันได้ skill ใหม่ น่าจะมีสอง skill มั้ง โอ้โหแย่เลย มัน DIO มันเก่งจนเกินไป จนทำให้มันแบบ อันนี้ไม่ได้เลยมันสู้ไม่ได้มันแบบไม่มีใครสู้ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะมาใน Legend เอ๊ะเราจะมาใน raid นะผม raid น่าจะพอได้อยู่ อ่าอัพได้เดี๋ยวผมจะอัพให้มันอันนี้เลยได้อันนี้เลย เดี๋ยวผมเอาตัวต้านมา ลืมตัวต้านนะลืมตัวต้าน แต่ว่าเราจะอัพแค่ DIO ตัวเดียว เฮ้ยเหี้ยเหี้ยแล้ว มันเป็น skill ของใคร skill ของ DIO เหรอบ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ skill อ๋อเป็น skill ของอันนี้ครับ skill ของ DIO ผมไม่เห็นเลย ตามแล้ว เราเปลี่ยนเอาตัวนี้ออก ออกครับ skill ของเขาคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ skill ของเขาคืออะไร ผมผมไม่เห็นอ่ะ แบบชูมือขึ้นแล้วก็แบบ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ โอเคเขาก็ยังไงก็ตาย นี่น่ะเห็นปะ skill ของเขาคืออะไรอ่ะ มันมี ability ก่อนวะเอ้ยมี หยุดเวลาคน อู้ว้าว เฮ้ย วิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอเคมึงทำเลยครับแม่งโคตรเก่งทุกคน เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์ทุกคนทุกคนทุกคนทำเลย ทำเลยแม่งแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ แค่ขั้นสี่แม่ง damage ล้านสอง เอ้ยล้านล้านสองอ่ะ ล้านสองห้าหมื่นทุกคน เฮ้ยมันมันเวอร์เวอร์อยู่นะเวอร์อยู่นะเฮ้ยเก่งอยู่นะเก่งเก่งเก่งเลยแหละเก่งเลย เอามาแนะนำครับทุกคนทำมันเลยครับแม่งโคตรเก่ง แล้วเนี่ยอันนี้แค่ S S S แม่งเก่งมาก ทำเลยทุกคนผมโอ้โห ชื่อแม่งสุดจริงทุกคน เดี๋ยวต่อไปรีวิวอ่า Shadow ครับผมนะ Shadow อยากรู้เหมือนกันว่า Shadow มันจะเก่งเท่า DIO หรือเปล่า เพราะว่าก็ยังไม่เคยดู skill เอ้ยยังไม่เคยดู damage จริงๆของ Shadow สักทีหนึ่ง ก็เคยอัพตันตั้งหลายรอบแล้วแหละแต่แบบ ยังไม่เคยเห็นไงเพราะว่าอุตะ buff หมด แต่ DIO อันนี้อุตะไม่ได้ buff เลย DIO เดียวๆ โคตรเก่งทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังกลับมาดูผม และยังคิดถึงผมอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมวันนี้พอพอจะมีอ่าคอนเทนต์ให้ทำมั่งก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บมั่ว